วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรรวมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ
นี้นะคะ บี ยู ยู News ของเรานะคะก็อยู่ที่งานประเพณีวันไหลและการประกวดพระเจดีย์ทรายก่อพระทรายของหาดบางแสนนะคะ และวันนี้นะคะเรายืนอยู่กับท่านนายกนะคะ และเราจะมาถามท่านนายกว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เป็นมายังไงคะ
ครับก็จริงๆวัตถุประสงค์อย่างแรกก็คือเราสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับซึ่งก็จัดมาตั้งแต่มากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็มาจัดอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยประมาณตั้งแต่เริ่มเป็นเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับซึ่งหลักๆแล้วเราก็คืออยากจะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วเราก็อยากจะใช้พระทรายตรงนี้ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ว่าขนทรายเข้าวัดเราก็เอานำมาเป็นเขาเรียกว่าเอามาเป็นอุบายนะครับในการที่เอามาจัดการประกวดขึ้นเพื่อที่หนึ่งก็คือดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้ทางประชาชนได้หลายภาคส่วนได้มามีส่วนร่วมกับทางเทศบาลด้วยอย่างที่เราเชิญมานะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาประชาชนทั่วไปชุมชนในเขตเทศบาลนะครับหรือผู้ที่สนใจทั่วไปก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้แล้วก็จะมีการละเล่นพื้นบ้านที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบันนะครับเช่นมวยทะเลสบ้าช่วงรำชักเย่อแล้วก็การแข่งขันท้องถิ่นก็คือการแกะหอยอันนี้เป็นต้นนะครับเราก็เลยนำมารวมกันในงานนี้ให้เป็นวันไหลบางแสนให้มีความยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยครับ
ค่ะและสำหรับกระแสตอบรับปีนี้นะคะจากทั้งทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนเองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ได้รับการตอบตอบรับอย่างอย่างดีเยี่ยมมาตลอดนะครับสังเกตจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยนอกจากจะมาเล่นน้ำแล้วก็จะมาให้ความสนใจกับพระทรายเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มาดูการละเล่นพื้นบ้านก็ทุกอย่างเนี่ยมีคนดูเต็มทุกจุดนะครับก็ทางเทศบาลก็ก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเราก็มีหลายๆส่วนอย่างเช่นม.บูรพาเองนะครับเป็นอยู่ในเขตท้องถิ่นของเราก็มาร่วมกิจกรรมให้ความร่วมมือด้วยดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกและทางเทศบาลเมืองแสนสุขของเราด้วยนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเราชาวไทยและให้กับชนรุ่นหลังได้สัมผัสแล้วก็ยังคงวัฒนธรรมนี้เพื่อให้เราสืบต่อกันต่อไปด้วยค่ะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ ขอบคุณครับ
เรียนเชิญไปชมกันนะครับ เราจะเอาไว้ประมาณเจ็ดวันด้วยกันนะครับ
ปีหน้ามาแสดงฝีมือกันอีกนะครับ
ใช่แล้วครับ ครบยังนะครบแล้วนะครับ
ขอบพระคุณครับ และที่น่าอิจฉานะครับ
ทำไมฮะ
เงินตั้งห้าหมื่นบาทพร้อมโล่รางวัลครับเป็นรางวัลชนะเลิศของประเภทศิลปะร่วมสมัย
ครับผม เออ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับศิลปกรรม
ครับผมศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัย
บูรพา
ครับ
ครับลูกหลานเรา
อาจารย์ท่านไปดูหรือเปล่ารถตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กก่อนเหรอ
รถตุ๊กตุ๊กนะฮะ
กินใจเราตุ๊กตุ๊ก
เชิญถ่ายภาพร่วมกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของประเภทฉอชิงนะครับศิลปะร่วมสมัยในการก่อพระทรายวันไหลบางแสนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ นั่นคือทั้งหมดนะครับของ เจ็ดสิบห้า
เป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ